ตอนนี้ที่มาว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญแล้วก็ยังไม่มีการรับรองสสแต่ว่าเพียงแค่เรื่องของคุณพิธาเรื่องคุณพิธาที่บอกว่าต่างคนต่างก็ไปร้องใช่ไหมครับปรากฏว่าสิ่งที่คุณสนธิยาไปร้องวันนี้เนี่ยไปร้องเพื่อไทยอีกครับ
ค่ะ
ถูกฮะมีการกล่าวถึงกรณีพรรคเพื่อไทยบอกว่าเคยประกาศนโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทแก่ประชาชนอายุ 16 ปีขึ้นไป 52 ล้านคนอ่ะเราน่าจะคุ้นเคยกับนโยบายนี้กันเพราะมันเพิ่งผ่านไปไม่นานนะครับพาดหัวเขาบอกแบบนี้เลยสนธิยาผิดหวังอดได้เงินดิจิทัล 10,000 บาท ก็เลยจี้กกต.สอบเพื่อไทยเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะครับบอกว่าทำให้ประชาชนมีความหวังแต่เมื่อปลายเดือนพฤษภาคมกกต.ปัดตกข้อร้องเรียนให้ตรวจสอบนโยบายจากนั้น 1 มิถุนาเผ่าภูมิโรจนสกุลรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยก็ประกาศชัดเจนว่าจะมีการชะลอเรื่องนี้ด้วยโดยยังไม่มีการกำหนดเวลาที่ชัดเจน
นี่แล้วก็ไปถามจี้ด้วยนะรู้ไหมว่าประชาชนเนี่ยเลือกตั้งไปเท่าไหร่กี่ล้านคะแนนเขาต้องการได้เงิน 10,000 บาทเดี๋ยวนะครับคุณรู้ได้ไงครับว่าประชาชนกี่คนหวังเงิน 10,000 บาทแล้วคุณแน่ใจได้ไงครับว่าเพื่อไทยจะไม่ทำคุณทำคุณบอกว่าจะชะลอ
คือมันอย่างนี้
และที่สำคัญคือเขาตั้งรัฐบาลหรือยัง
ไม่เอา
คำถามแค่นี้
basic ที่สุด basic กว่านั้นนะคะพรรคเพื่อไทยเขาไม่ชนะอันดับหนึ่งและเขาไม่ได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลดังนั้นเขาจะไม่สามารถเป็นคนกำหนดนโยบายหลัก ด้วยตัวเขาเองสมมุติว่าพรรคก้าว